โอเค อัดยัง โอเค โอเค อัดละ อัดละอัดละ โอเคนะครับ วันนี้อยู่ในช่อง epikOOFgaming อีกแล้ว นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาเล่นเกมปัญญาอ่อนที่เกี่ยวกับ stickman ที่ไม่มีงานทำนะครับ โอเค ลองไปกันเลย ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นเกมปัญญาอ่อนแต่ ลองเล่นดูแล้วมันไม่ปัญญาอ่อนเลย มันค่อนข้างสนุก ไอตัวเกมนี้เป็นตัวเกม demo นะครับ ตัวเกมชื่อว่า Stick It to the Stickman นะครับ เอาเงินเดือนเท่าไหร่ ผม จะใช้เป็นตัว มือค้อนนะครับ นะ โอเค ไปดูกันเลยว่าผมจะมีทักษะ ในการใช้ค้อนมากแค่ไหน กันนะครับ โอเคมา ตบ กด spacebar หรือกด Z ก็ได้นะครับเป็นการโจมตี ไอตัวนี้มันติดบั๊กอะ เก็บไปแล้ว ผมเล่นก็ไม่ได้เก่งอะไรมาก เป็นคนดูเอาอันนี้แล้วกัน ปามีด อีอ้วน เวลาเราตกตึกเราก็จะกลับมาทางลิฟต์ แล้วเราก็ไม่สามารถโดนช็อตได้ในเกม ยกเว้นแต่ไอ้พวกเจ้าบ้านเนี่ย เห็นไหมครับ มันโดนช็อต อีอ้วน คาราเตะ จุบแรง ผม จะเอาเป็นหมุนตัวแล้วกัน เหมือน Final War ไก่แก๊ส ไอ้จิ๋ว นี่หมุนตัว มันไม่ใช่หมุนตัวด้วย เอ๊ะ ไอตัวสะกดจิตปะ น่าจะใช่ ตัวนี้มันจะสะกดจิตเราให้ลอยขึ้นได้นะครับ แต่เห็นไหม มันสะกดจิตเราได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง รีบฆ่ามันก่อนที่มันจะสะกดจิตเราเยอะกว่านี้ จนเราทำอะไรไม่ได้ เลือดเหมือนจะเป็นสีแดงอยู่ด้านบน ไอ้เจ้าตัวสะกดจิตบ้านนี่ โอเคมันตายแล้ว คาราเตะหวา ผมจะใช้เป็น ปามีดละกัน ก็จะหาเรียบร้อย เจ้าจิ๋วไอ้จิ๋วเอ้ย มันมีปืนมาตั้งแต่เมื่อไหร่ มันมีปืนมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เอาอันนี้แล้วกัน หลบอย่างนี้ได้ รีบไปกันดีกว่าก่อนที่จะโดนยิงตาย ผีตกตึก ไม่อยากทำงานแล้ว ขึ้นลิฟต์ขึ้นแบบทัด แม็กกี้อีอี มาได้ไงวะ คือลืมบอกมันจะมีให้ ตั้งชื่อเพื่อน ก่อนที่จะเข้ามาเล่นซึ่งผมก็ตั้งเป็นชื่อเพื่อนผมแม็กกี้อี แล้วเราก็ทรยศเขาตอนแรกมันเหมือนเป็น story แต่ผมไม่ได้อัดมา ขอโทษผมลืมมันความจริงมันจะเป็น story แบบ อยู่ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกัน เหมือนเขาจะเป็นแบบ หัวหน้าเราให้สั่งให้ฆ่าเพื่อนสนิทเราเพราะมันไปทำผิดอะไรสักอย่าง และเราก็ต้องทำซึ่งเราก็ไม่เต็มใจทำแต่เราก็ต้องทำนะครับเพื่อนเหมือนก็เลยเหมือนแค้นเราแต่เราตอนนั้นเราไม่รู้ว่าเพื่อนเราตายหรือเปล่า ก็เลยเกิดไปอุ้ยอุ้ยนั่นตัวบ้าอะไรอยู่บน แหว เป็นดราก้อนบอลไม่จบ แก ขึ้นมาปุ๊บดราก้อนบอลใส่เลย เกาะตกไป สปินพันช์ เดี๋ยวไปเก็บฮิวก่อนผมจะตายแล้ว นี่เปิดมาดราก้อนบอลใส่ มันจะเหมือนเป็นมันจะ combo ให้อัตโนมัตินะครับแค่เรากด spacebar แซดแซดแซด มันน่าเบื่อจะทำให้ผมนอนหลับนั่นแหละคือ skill ของเขา ความน่าเบื่อปืนเหรอ ปืนเหรอ มีปืนยังกากกว่าอุ้ยนี่มันปืนทั้งคู่เลย ยา แกะ ฮิวฮิว run like a ninja ผมกลายเป็นนินจา เอ้ย เดี๋ยว X กลายเป็นนินจาแล้ว เย้ เจอคาราเต้ของจริง จบคาราเต้ ยากจัง เจอคาราเต้ของแท้ เราไม่มีคาราเต้แต่เรามีขวาน ไม่ ผมตาย เพราะคาราเต้ อุ้ย ได้ skill ใหม่ ได้จ็อกเกอร์ เดี๋ยวลองใช้ skill ใหม่ดีกว่า
No, no.
ผมจะลองเล่นใหม่แล้วก็ใช้ skill ใหม่ดู จ็อกเกอร์ ขาแข็งแรง ability ขาแข็งแรง โอเค โอ้ นี่ ยิ่งกว่าคาราเต้ จ็อกเกอร์ ขาแข็งแรงสุดๆ วายวายวายผมจะใช้คาราเต้ อัปเปอร์คัต อัปเปอร์คัต ไม่ใช้คอมกันยังไงวะเนี่ย คาราเต้ เอ้ย ไม่ใช่ นักวิ่งมาราธอน อย่างเท่ เกมนี้เกมฟรีนะครับ ถ้าเผื่อใครไม่รู้ อ้าว เผลอกดใช้ไป ตบแม่ง ถ้าเราไปฆ่าสองตัวนี้เราก็ไม่สามารถผ่านด่านได้ เอ้ย นาย ให้เราผ่านเถอะ จะผ่านไงอะ ไปด้านล่าง ผ่านไงอะ เออเออกว่าจะพักเออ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  กว่าจะผ่าน100 push up เอาเผื่อไปกดเพิ่มลูกน้องเอาไม่เป็นไร ไอ้จิ๋ว นี่คาเต้ครับ เอาเป็น ลูกตีน มานี่ซะเดี๋ยวนี้ ลูกตีน ลูกตีนมาครับอะไร อือ อ้า อือ มาเร็วนายเร็วไหมเราตบเร็ว อือ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อือ จะฆ่ามันโอเคเรียบร้อยนี่มัน มา มาก็มามามา มาดิ มาแล้วโอ้โห ฮิว ฟูเฮลดีกว่า เอาอันนี้ ไม่มีอาวุธเลย หวัดดีไอ้จิ๋ว อ่ะ เกลียดไอ้ปืนโง่นี่ ไม่เอารันแล้วนินจา โอ้ไม่นะเลือดผม เดี๋ยวผมก็ตายแล้วสินะ เหลือเลือดหนึ่งเองอะ โอ้จะรอดไหมวะเนี่ย เงี้ยเป็นกัน ไอ้ไข่โดนไข่เป็นไงเป็นกัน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  ไอ้หุ่นหน้าขาเป็นไร เออ เร็ว มันยังพูดขอเพิ่มได้หรอ แกอือ ดากอนพันช์ Dragon Punch อ่ะ ไอ้นี่มันเก่งจังวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยทำไมมันยากขึ้น เคนาย มันเริ่มยากขึ้นแล้ว อ๋อ มันเป็นเหมือนเป็นด่านที่เราจะต้องไป โอเค โอเค เดี๋ยวมี skill ใหม่มาอีกแล้ว
No. No.
เดี๋ยวผมอยากลอง skill ทุก skill ที่ได้มา เฮ้ย ใช้ skill ดอไม่ได้ เออ ได้แล้ว เอ้ย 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 เดี๋ยว skill นี้คือ skill ที่ผมอยากได้นี่หว่า นี่ เออ skill ที่ผมอยากได้ เย้ ได้สักที เย้ โอเค โคตรมันเลยตอน งงอะดิ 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 อ๋อ มีอีกแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ โอเคนะครับ น่าจะกลับมาแล้วนะ ใช่ กลับแล้ว เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เอ๊ะ ทำไมด้านบนมันยืน A โพสกันนะ มาเร็วนาย สู้กับเรา นี่ นี่ อย่างมัน ผมแนะนำให้ไปโหลดเลยครับ เกมนี้ดีมาก อันนี้ขนาดเป็น demo เนี่ย รอตัวเต็มอยู่ ถ้าตัวเต็มเสียตังก็คงต้องเล่น demo ต่อไป แต่แค่ demo ก็สนุกแล้ว Bicycle Kick โอ้โห ผมว่าผมน่าจะเอาชนะด่านนี้ได้ เพราะค่อนข้างถนัดอยู่ Private Spy ตีวิปเปอร์ แต่อยากรู้เหมือนกันไอ้เครื่องบินนี่มันทำอะไรได้ เครื่องหมายถึงว่าเครื่องบินมันอัปเกรดอะไรต่อได้ เฮ้ย ตำรวจ คราวนี้ตำรวจมา ขึ้นมานี่ มันช็อตได้ โอเค เรื่องนี้สอนรู้ว่าไม่ควรอยู่ใกล้ตำรวจ เดี๋ยว เอ้ย โอ้ตายอีกแล้วอะ เกมนี้เริ่มยากขึ้นนะเนี่ย อย่าบอกถ้าได้อย่าได้ skill ใหม่ โอเคยังไม่ได้ เล่นอันเก่าก่อนได้ S
No. No. No.
เอ้ยโย โอเค
You're fired!
นี่อย่ามาห้าวกับพี่ นี่อ๋อไอ ลูกกระสุนรูปลูกกระสุนบวกคือกระสุนสำรองโอเค ได้แล้ว เดี๋ยว โอเคบวกคนเพิ่มมา เอาด้วยกัน
รู้มันจำได้มันจำได้ว่าไอ้นี่เก่ง
ไปรัวๆ
รู้รีบรู้เลย
นี่โคตรเท่ speedrun Paper Plane เฮ้ย
แต่แม่
Paper Plane คุณน่ะเนี่ย Banana กล้วย เอากล้วยไปกิน กล้วยอ้าวนั่นกล้วยครับ ช่าง มานี่ กล้วยมาทำอะไรได้ เร็วกล้วย ดูดกล้วย มีคนไม่อยากกินกล้วย อือ อือ นี่กล้วย ไอตัว ประตูเนี่ยค่อนข้างกากแต่ถือว่าเล่นแล้วมันสนุก เอากล้วยไป น่ารำคาญจริงไอตัวนี้ ไอตัวคาราเต้ยังเก่งกว่าไอตัวคาราเต้ค้อนคาราเต้อะไรสักอย่าง อ๋อไม่ใช่ตัวคาราเต้ไอ นักวิ่งอะจ็อกเกอร์ โอเคไอนี่ตายละ มาดิ หรือไอตัวนี้เก่งแต่ผมเล่นไม่เป็น ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ เกมนี้มันกวนจริง ถังดับเพลิงนาย ถังดับเพลิงฉีดแม่งฉีดฉีด
ไม่เคยเมื่อกี้ไม่อยู่
อ่ะ
เอกต้องสู้กับมันด้วย
ผมตายเพราะไอ้ที่ยิงเนี่ย มันน่ารำคาญมากเลย มันไอ้ที่ยิงมันน่ารำคาญ มันโคตรน่ารำคาญไม่ใช่แค่น่ารำคาญ โอเค อันนี้คืออะไรไม่รู้แต่ว่าน่าจะกินแล้วเพิ่มเลือด Coffee Station เอ้ยเดี๋ยวผม unlock skill ใหม่แล้ว เอ้ยได้เวลาทดลอง skill ใหม่แล้วล่ะนาย ทำไมได้แค่$8 skill กาแฟ Coffee โอ้โอ้โอ้ กินกาแฟแล้วขี้เกียจเก็บแก้ว กินกาแฟ กาแฟ อ้อมันโหลได้เลย ชอบไปตัวกาแฟนี่เหมือนกันเนี่ย เก่ง ผมเอา skill เดิมกันมาซ้ำ3รอบ เตะซ้ำ
เนาะ
ใครเขานั่งเล่นคอมอย่างนั้นวะ นี่ ต่อยต่อยก่อนไป สวบสวบ ตำรวจ เจอคาเฟอีนพลังคาเฟอีน อ่ะ หยุด แล้วทำไมไอตัวนี้มันเก่งอย่างวะ
มันไม่ใช่ว่าแม่มันต้องทำอันตราย
มันจะตายมันจะตาย
ไม่มี
อ่ะ
มี
ตำรวจเหรอตำรวจ โอเคทีนี้ โอ้เท่นะกาวสแลม เป็นการทุบพื้นเหรอ กาวสแลม โอเค
ถูกเขารู้ว่าตัวแม่อันตรายเหมือนกัน
ด่านนี้ไม่ค่อยจะผ่าน จะผ่านวันนี้ละ จะผ่านให้ได้ เพราะฉะนั้นเราจะอยู่ตรงนี้
ที่นอนอยู่ไหน
โอ้ยตรงนี้มันก็เล็งได้ แต่เล็งได้ไม่เยอะ รอให้ศัตรูมา ฆ่าตัวตายนาย นี่รอ อ่ะ
ไปแล้ว
นี่ไม่โดน damage ปืนด้วย มาดิมาดิ เออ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 
ไปช่วยแม่มันแล้ว
เอ้ยมีกาแฟด้วยนี่
การนะเนาะ
นี่ double click นี่ alert alert เอาพลัง alert มา นี่ตบทีมีสายฟ้าเลย ไปคนเยอะเกิน
แหมตัวเองดีมากคนชาติชั่ว
Cannonball Cannonball เฮ้ยผมจะตายแล้วผมจะตายแล้ว ไอตัวใหญ่ โอ้ดีนายเรากลับมาแล้ว ไอจิ๋ว เฮ้ยเกือบตายแล้ว โอเคสวัสดีคุยโทรศัพท์อยู่หรอ
ตัดเองแน่เลย
พูดมากก็ได้จะหลับ เออ
ฝั่งไหนอะเนี่ย
บริการไม่สนลงไปเอาของก่อน
ซ้าย โอ้
ยังเอาไม่ได้
ไอเนี่ยเหรอ
ของมีอะไร ไม่ต้องการของต้องการฮีล
มาช่วยช้าไปเหรอ ที่ปู่ส่งมาเหมือนกันเหรอ
แอคคิกส์ ไฮโวลเทจ นายไม่ควรแตะต้องตัวเรานะนาย เราไฟฟ้าแรงสูง
กินลูกน้องของปู่
เอ้ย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 
ที่อีกินบอมบ้า
นินจา นินจาหนึ่งหนึ่งเลยเปล่าอย่าเรียกลูกน้องเด้ นั่นไงลูกน้องมาโอ้นินจาไม่ดีเลยเรียกลูกน้อง โอ้ไม่ทำไมไม่เคยผ่านด่านนี้เลยด่านนี้ยากเกิน ด่านนี้ยากเกิน โอ้ อันล็อกตัวพูดมาก ตัวอะไร อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยว ต่อ EP หน้าแล้วกันนะครับ เอ้ย ตัวพูดมาก เนี่ยลาวเมาส์ ไอชื่อว่า extrovert the tram with คือ เดี๋ยว EP หน้าผมจะมาเล่นไอเจ้า ไอ
ใช่
ตัว
คงต่างไม่พอนะ
X ไม่เก็บ extrovert ให้ดูกันนะครับ
เหลืออีกล็อตใหญ่อะ
งั้นก็เดี๋ยว
ตะกร้าไม่พอเนอะ
วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย